ในขณะที่เรากำลังร้องเพลง แล้วเราปล่อยให้ช่องเสียงที่เรากำลังเปล่งออกมา มันกว้างเกินไป จะส่งผลอย่างไรต่อการใช้เสียง จะส่งผลอย่างไรกับการร้อง และเสียงที่ออกมาจะเป็นอย่างไร อยากรู้ติดตามได้ในคลิปนี้ครับ ร้องเพลงให้เก่งขึ้นไม่ใช่เรื่องยาก ถ้ารู้ปัญหารู้วิธีการแก้ไข ไหมผมช่วยหาปัญหา ช่วยหาวิธีการแก้ไข และก็เติมเทคนิคในการร้องให้มีความหลากหลาย แก้ไขได้ตรงจุด เรียนแล้วรับรองร้องเพลงได้ดีขึ้นทุกคนแน่นอน สนใจเรียนร้องเพลงสอบถามรายละเอียดการเรียนได้ที่ Line ID ครูชา Singing หรือที่ Facebook ครูชาสอนร้องเพลง ช่องเสียงคืออะไร ก็คือรูปแบบวิธีการที่เราจะต้องเป็นคนกำหนดว่าจะควบคุมในการออกเสียงให้มันเป็นอย่างไร ช่องเสียงก็เหมือนกับดินน้ำมันครับ เราอยากจะปั้นดินน้ำมันให้เป็นรูปร่างยังไงก็ขึ้นอยู่ที่ตัวเราเป็นคนปั้น ตัวเราเป็นคนคิด การร้องเพลงก็เช่นเดียวกัน เสียงต้องมีการปั้น ปั้นด้วยอะไร ปั้นด้วยความคิด ปั้นด้วยรูปแบบที่เราจะต้องเป็นคนกำหนด ถ้าเราไม่กำหนดหรือว่าถ้าเราไม่ปั้นสิ่งที่ตามมา ก็จะส่งผลให้การร้องของเราออกมาได้ไม่ดีเท่าที่ควร เพราะฉะนั้นคำว่าช่องเสียงก็คือ รูปแบบวิธีการที่เราจะต้องเป็นคนกำหนดเพื่อให้เสียงออกมาในลักษณะต่างๆตามที่เราต้องการ ธรรมชาติของคนเราก็คือมักจะง่ายๆไม่ได้คิดอะไร คิดแต่อยากจะร้องให้เพราะ แต่ไม่คิดที่จะปั้นเสียงให้มันมีความไพเราะ ถ้าเราไม่คิดปั้นเสียง เราปล่อยให้ช่องเสียงเป็นอิสระหรือว่ากว้าง เสียงที่ออกมาเกิดอะไรขึ้น 1. ลักษณะของเสียงที่ออกมามันจะฟังดูแล้ว ไม่มีความหนักแน่น ไม่มีความจริงจัง ไม่มีความลึกซึ้ง เวลาที่โน้ตสูงโน้ตต่ำอะไรต่างๆ มันก็จะควบคุมยาก เพราะอะไรครับ เพราะความกว้างของมันนั่นเอง เช่นตัวอย่างคือตัวนี้ นี่คือลักษณะของเสียงที่ช่องเสียงมันกว้าง นกน้อยคล้อยบินมาเดียวดายเราไม่คุม คิดคิดไม่ไหวกังวลให้มนหรือไทยมอง เราไม่คุม ขาดมวลมิตรไรคนสนิทคู่เคียงครอง พอโน้ตสูงขึ้นรู้สึกว่ามันจะมีอาการลงไหลไม้ปรองคนปราณี เสียงที่ออกมาจะฟังดูแล้วมันไม่หนักแน่น ไม่ลึกซึ้ง ไม่นุ่มนวล เวลาที่โน้ตสูงขึ้นก็อาจจะเกิดการแตกพร่าของเสียง หรือว่าการเกิดการเพี้ยนเกิดการขึ้นไม่ถึงได้ หรือว่าตำแหน่งเสียงก็อาจจะเคลื่อนเข้าสู่คอ เพราะฉะนั้นเราต้องปั้นเสียง เราต้องควบคุม ช่องเสียงให้มันแคบลง วิธีการควบคุมช่องเสียงให้มันแคบลง คุมด้วยอะไร 1. คุมด้วยหัว 2. ให้หัวสั่งการบังคับให้รูปปาก บีบคำให้แคบลง สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเสียง ในขณะที่เรากำหนดให้ช่องเสียงมันแคบ หรือว่าเรากำลังหมุนมันกว้างอย่างนี้ เราค่อยบีบ สังเกตนะครับ ดูนะครับ นกน้อยคล้อยบินมาเดียวดาย คิดคิดไม่ไหวอันนี้ช่องกว้าง พอเราคิดว่าจะบีบช่องให้มันแคบลง เสียงที่ออกมาก็จะเป็น นก นกน้อยคล้อยบินมาเดียวดาย คิดคิดไม่ไหวกังวลให้หมุน สังเกตนะครับว่าเสียงไม่ออกมาก็จะมีความลึกซึ้งมากขึ้น ถ้าเราปล่อยกระจาย นกน้อยคล้อยบินมาเดียวดายเสียงที่ออกมาขาดความลึกซึ้งขาดความรู้สึกลึกซึ้ง บีบคิดที่จะบีบช่องปากลูกปาก นก นกน้อยคล้อยบินมาเดียวดายบีบไม่แคบ คิดคิดไม่ไหวกังวล ให้มนหรือไทยมอง บีบให้แคบ ขาด บีบด้วยหัว บีบด้วยลูกปาก ขาดมวลมิตร ไร ไม่ต้องบอกไร ไรคนสนิท คู่เคียงครอง บีบด้วยปาก ถ้าเราไม่บีบ ถ้าเราไม่ปั้น เคียงครอง เห็นไหมครับ เสียงมันก็จะเกิดการกระจาย เพราะฉะนั้นเราต้องกำหนดวิธีในการวางช่องเสียงให้ได้ ในขณะที่ร้องต้องคิดเสมอว่าเราจะต้องควบคุมช่องเสียงให้มันแคบ แคบแค่ไหน ขึ้นอยู่ที่สไตล์เพลง ขึ้นอยู่ที่ทำนองเพลง ขึ้นอยู่ที่จังหวะ ขึ้นอยู่ที่ดนตรี แล้วค่อยมาเรียนรู้ไปด้วยกันครับ ดูคลิปจบแล้ว สนใจเรียนร้องเพลงสามารถสอบถามรายละเอียดการเรียนได้ที่ Line ID ครูชา Singing หรือที่ Facebook ครูชาสอนร้องเพลง แล้วมาเรียนร้องเพลงด้วยกันนะครับ